ก็เลยพัง รถอยู่ข้างหน้า แกก็เลยปิดเข้ามาวันนั้นเข้ามาลากเรือเข้ามานี่ตรงนี้ยังเหลือประมาณยี่สิบเซนออฟฟิศผู้บริหารเราจะอยู่ข้างในนี้ฝั่งนี้ มันเร็วมาก อันนี้พอกำแพงพังนี่มันไม่กี่กำลังลงกำลังจะเอ่อ renovate ไอตัวออฟฟิศใหม่นี่เพิ่งซื้อพวกคอมคอมเพรสเซอร์ใหม่หมด อันนี้กำลังจะเป็นทำเป็นตึก
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่บริษัทฟาร์มโชคชัยนะครับริมถนนวิภาวดีรังสิตเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีที่นี่มีพื้นที่ เก้าสิบเก้า ไร่นะครับมีโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของคอมพิวเตอร์เป็นที่ตั้งของบริษัทฟาร์มโชคชัยแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่อยู่ในที่นี้นะครับที่นี่ถูก น้ำท่วมหนักมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับจนถึงขณะนี้แล้วน้ำก็ยังไม่ลดมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป และการตอบโจทย์ของเราวันนี้จะเปิดพื้นที่ให้กับบุคคลในแวดวงต่างๆที่จะมาสะท้อนให้เห็นถึงทั้งความเสียหายทั้งแนวคิดเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับ กับน้ำท่วมนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณโชคบูลกุลนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยครับคุณโชคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียหายสักขนาดไหนครับพื้นที่ เก้าสิบเก้า ไร่แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดที่นี่
เอ่อตอนนี้เรายังไม่ได้ประเมินนะครับแต่ว่าตัวโรงงานที่ประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัท Forbinet
ครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นหลักพันล้านขึ้น
ถ้าอย่างนั้นก็อย่างน้อยพันล้านที่นี่
ก็คงหลาย
เฉพาะที่ฟาบิเนตอย่างเดียวก็พันล้านแล้ว
ฮะใช่ฮะแล้วก็คงจะมีพวก
ส่วนต่างๆของโชคชัยอีก
ด้านหน้าเราจะเป็นตัวโชคชัยสเต็กเฮาส์ที่ติดถนนวิภาวดีก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนะครับเพราะว่าเราขนของขึ้นได้ทันส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นพื้น
ครับ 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 ครับ
ด้านหลังที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์โชคชัยของคุณพ่อซึ่งท่านก็จะ
อ่าฮะครับฮะขอบคุณพ่อคุณโชคครับ
สะสมของส่วนตัวก็เราย้ายรถออกไปทัน
ครับ
ของข้างบนก็คงไม่ได้เสียหายอะไรสำนักงานใหญ่เราเนี่ยอาจจะเสียหายในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แต่พวกคอมพิวเตอร์เอกสารอะไรก็ก็ทำการย้ายไปที่ฟาร์มเพราะช่วงสองเดือนจากนี้เราคงต้องใช้ที่สำนักงานฟาร์มที่ปากช่องเป็นเป็นสำนักงานใหญ่แล้วก็ด้านหลังเราก็ยังมีโกดังเก็บของแล้วก็ยังมีโรงงานอีกซึ่งข้างหลังเนี่ยพอดีผมยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าคิดว่าก็คงพอสมควร
ครับ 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 อือ ครับ ดูเหมือนว่าจะเสียหายไม่เท่าไหร่นอกเหนือจากถูกน้ำท่วมพื้นที่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับเตรียมการยังไง
เออผมผมคิดว่าอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราพยายามปลูกฝังในวัฒนธรรมองค์กรเราคือเรื่องของการป้องกันไม่ใช่การแก้ไข
ครับ
ทีนี้ผมคิดว่า ด้วยความที่สำนักงานใหญ่เราเนี่ยกับคลองรังสิตเนี่ยห่างกันไม่ถึงกิโล
ฮะ ครับ
ผมเนี่ยก็ไปดูอยู่ประจำเลยตรงจุดกลับรถ ใต้สะพานรังสิตซึ่งตรงนั้นเราถือว่าเป็นจุดที่ล่อแหลมในการที่น้ำจะทะลักเข้า
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็คิดว่าโอกาสทะลักเข้าเนี่ยคงคงไม่น่าเกิดเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าถนนวิภาวดีเนี่ยมันเหมือนคลองส่งน้ำถ้าเข้ามาก็คงเข้าเข้าไปทะลุ
ครับ นี่เป็นการเตรียมการปกติด้วยภูมิศาสตร์ของที่ตั้งที่นี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ามีการเตรียมการอะไรเป็นพิเศษอันเนื่องมาจากสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ถูกต้องถูกต้อง หลายๆหลายๆอย่างด้วยประสบการณ์ด้วยเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันก็ท่วมอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะมีประสบการณ์พอสมควรกับการตั้งรับ
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ทีนี้ด้วยประสบการณ์อาจจะทำให้มีการความเสียหายน้อยแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้น้ำมามากมาเร็วหนักกว่าทุกปีคุณโชคได้รับการเตือนหรือมีสัญญาณอะไรพิเศษแตกต่างกว่าทุกปีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
ผมผมคิดว่าอัน สิ่งที่สิ่งที่เรามีมีประสบการณ์ก็คงจะเหมือนกับอีกหลายๆท่าน
ครับ
ก็คือเราก็คงได้รับข่าวสารผ่านทีวีผ่านวิทยุผ่านสื่อสื่อสารมวลชน
ครับ
และข้อมูลส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่มีความ ที่มีความชัดเจนหรือแน่นอนมันเหมือนเป็นการคาดเดา
ครับ ครับ
คนนู้นคาดเดาทีคนนี้คาดเดาทีผมคิดว่าบทเรียนครั้งนี้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่องค์กรแต่ละองค์กรเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
คงต้องต้อง ต้องประเมินตัวเองแล้วก็จะคงจะต้องมีการปรับปรุงในอนาคตถ้าไม่อยากให้ มีการเสียหายไปมากกว่านี้
ครับคุณโชคพูดถึงองค์กร ของตัวเองนั่นหมายความว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือองค์กรอื่นๆก็ควรจะต้องดูแลตัวเองก่อนเป็นอะไร
ก็ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราวางโครงสร้างวัฒนธรรมองค์กรเป็นวัฒนวัฒนธรรมของการป้องกันเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันจะได้เปรียบ
อือฮึ
แต่ผมจะมองว่าน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยเราประเมินต่ำหมดเลยเห็นไหมฮะมันถึงเกิด
ครับ ครับ ครับ
นิคมอุตสาหกรรมนั้นพัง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 และทุกคนเนี่ยผมยังจำได้ว่ารัฐบาลยังบอกเลยภายในกรุงเทพเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ไม่ไม่ท่วมแน่อย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งผมคิดว่าครั้งนี้ทุกคนประเมินต่ำสองก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเป็นเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยไม่คาดคิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
ครับ ครับ ครับมีคำพูดบางคำบางประโยคเขาบอกว่าเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของอุทกภัยนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะไปทานมันได้ คุณโชคเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
แล้วก็ในขณะที่เรื่องของการการดูแลเรื่องของการป้องกันเนี่ย คุณโชคมองยังไงว่าถ้ามันเป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วแล้วแล้วการดูแลเนี่ยเมื่อกี้คุณโชคก็บอกว่าเป็นขององค์กรใดองค์กรหนึ่งมันควรจะมีคนที่ดูภาพรวมไหม
คือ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 ภาพรวมเนี่ยก็คือเป็นนโยบายของใครก็ตามที่รับอาสามาบริหารประเทศเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง
ครับ
อยู่ในสามัญสำนึกและก็จะต้องคิดให้เป็นระบบ
ครับ ครับ
และก็จะต้องวางแผนกันมาอย่าง อย่างอย่างรัดกุม
ครับ
นะครับอย่างแต่ผมมองว่าประเทศไทยเราบางทีเนี่ย เราอาจจะด้วยความที่เราเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยหรืออะไรก็ตามนโยบายเราส่วนใหญ่มันหมดไปกับเรื่องของประชานิยม
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายอะไรกันก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ infrastructure ของประเทศเนี่ย
ครับ
ดูได้เลยว่าเราไม่ค่อยพร้อม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิดภัยพิบัติอย่างครั้งนี้เนี่ยเราก็คงปล่อยมันไปแล้วก็ปีหน้าเริ่มใหม่
ครับ
อย่างเช่นนโยบายปีนี้ของบริษัทเนี่ยผมพูดกันไว้ตั้งแต่กันยาปีห้าสามว่า
ครับ
ปีนี้น้ำท่วมแน่เพราะฉะนั้นเตรียมตัวทุกๆทุกบริษัทเตรียมตัวเลยจะลดค่าใช้จ่ายจะไม่ลงทุนจะไม่ใช้เงินก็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 เอามาไว้ในช่วงกันยาตุลา
ครับ
นะฮะเพราะว่าเราเราประเมินว่าปีนี้ท่วมแน่แต่คิดไม่ถึงว่าจะท่วมขนาดนี้
ครับนี่ขนาดประเมินแล้วเตรียมการแล้วล่วงหน้าและเป็นปีด้วยซ้ำไป
นี่ขนาดประเมินแล้ว ใช่
คุณโชคใช้ข้อมูลหรือใช้อะไรมาเป็นปัจจัยในการกำหนดนโยบายของกลุ่มบริษัทของของโชคของฟาร์มโชคชัย
ไม่มีอะฮะเพราะว่าเราประสบการณ์เราก็เห็นนี่ฮะปีที่แล้วมันท่วมขนาดไหนโคราชเนี่ยท่วมมิดโรงพยาบาล
ว่า ครับ อืม
ใช่ไหมฮะมันมันเห็น
ครับ
อันนี้เมื่อเราเห็นแล้วเราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันเป็นต้นทุน
ครับ
นะและไอ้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 ต้นทุนปีต่อปีเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ไอ้ที่ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของความน่าเชื่อถือของประเทศเรา
ครับ
ในสายตาของนักธุรกิจ
ครับ
นักธุรกิจเนี่ยเราส่วนใหญ่เนี่ยมองอะไรเนี่ยเรามองเรามองระยะยาว
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นปีนี้โอกาสปีหน้าเกิดขึ้นอีกไหม
อือฮึ ครับ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
ถ้าเราไม่เชื่อมั่นว่าภาครัฐก็ดีมีมีมีหลักการในการวางระบบ
ครับ
ป้องกันได้ดีเนี่ย ก็ภายในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะไม่ใช่ปีหน้าแต่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
นักลงทุนก็อาจจะมองหาที่อื่น
ครับ
นะอาจจะออกไปแล้วก็ไปลงทุนในประเทศที่มันมีความน่ามันมีความมั่นคงกว่าในเรื่องของเสถียรภาพในทุกๆด้าน
อือฮึ ครับเมื่อสักครู่คุณโชคบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยหรือมีสาเหตุอื่นๆซึ่งทำให้คนที่ดูแลภาพรวมซึ่งก็หมายถึงรัฐบาลนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้จริงจัง
เออ
คุณโชคคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่แน่
อยาก
ไม่แน่ไม่แน่เพราะผมสังเกตนิสัยคนไทยเราโดยพื้นฐานเนี่ย
ครับแม้จะโดนหนักขนาดนี้คุณโชคยังไม่แน่ใจว่าจะมีความสนใจเรื่องนี้จริงจังเหรอฮะ
เรา เราเราชอบ เราชอบ เราชอบแก้ไขเออผมไม่ผมไม่รู้ไม่ทราบจริงๆ
ฮะ ฮะ
ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าใครจะประเมินไงบริษัทเราประเมินว่ากว่าเราจะเริ่ม kick off กันจริงๆทุกอย่างเชื่อมต่อกันเนี่ยผมผมว่าต้นมกรา
ครับ อืม
ผมว่าต้นมกรากว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้าสู่ปกติ
นี่ นี่คือกลุ่มบริษัทที่เตรียมการล่วงหน้ากำหนดเป็นนโยบายในการป้องกันสภาวะน้ำท่วมแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ยังต้องใช้เวลานี่เดือนเราคุยกันนี่ต้นเดือนพฤศจิกา
ผมว่า คือคือคือมกราเนี่ยในความหมายของผมคือทุกอย่างเนี่ยเลิกกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับ
น้ำมันอาจจะลดในพฤศจิกา
อือฮึ
และธันวาเนี่ยทุกคนกำลังนั่งเอ๊ะเราจะเอายังไงต่อปีหน้านะฮะแต่ว่ามกราเนี่ยผมคิดว่าเราค่อยค่อยเชื่อมธุรกิจ
ครับ ครับ
ในในในเศรษฐกิจเราเข้าด้วยกันในในมุมมองผม
ครับ ครับ
อันนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ ปีนี้น้ำมันเริ่มท่วมตั้งแต่กรกฎาถ้าปีหน้าเริ่มกรกฎาอีก
ครับ นะฮะ
เราจะเตรียมการทันไหมระหว่างมกราถึงกรกฎาอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เราต้องประเมิน
มกราถึงกรกฎา อืมครับ
ใช่ไหมฮะ คราวนี้ถ้าเราบอกว่าโอเคปีหน้าเราจะทุ่มงบประมาณในการป้องกันอะไรก็ตามเนี่ยทำทันไหมอันนี้ก็อีกอันนี้ก็อีกข้อหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ข้อสุดท้ายก็คือผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ผมเคยขนของบนรถบรรทุกผ่านถนนมาเราก็เห็นในทีวีเนี่ยเราเห็นพี่น้องคนไทยเรานะมีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ ครับ
แต่บนถนนบางทีเราก็อดคิดไม่ได้ว่า คนไทยเราเนี่ย ในบางมุมมันก็มีความเห็นแก่ตัว
อืม
เช่นเราจะเห็นวิธีการจอดรถโดยไม่คำนึงถึง
ครับ
คนอื่นเลย
อืม
รถเนี่ยทั้งๆที่ถนนบางทีมันมีอยู่สองเลนเนี่ย
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเราต้องใช้ร่วมกัน
ครับ
มันก็วิ่งทุกคนวิ่งสองเลนเพราะฉะนั้นมันก็ไปหัวมันก็ไปเจอกันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้
อ่าฮะ อืม
เห็นไหมฮะคือคือบางอย่างมันสะท้อนให้เห็นถึงนิสัยของเราที่เราอาจจะเคยสบายหรือเปล่าไม่เคยเตรียมตัวที่จะต้องมาเจอกับปัญหา
ครับ อืม
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม
อันนี้ก็คือความน่ากังวลว่า หลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีบทเรียนที่คนไทยเราอาจจะต้องกลับมาพัฒนาไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าอุปนิสัยที่จะต้อง
ต้องมาทบทวน
ที่ต้องมีความเป็นระบบมีความเป็นระเบียบมีความเป็นวินัย
ครับ ครับ
มีความที่จะต้องไม่เห็นแก่ตัว
ครับ
เวลาเกิดวิกฤตเนี่ยความเห็นแก่ตัวต้องต้องลดน้อยถอยลงอย่างนี้เป็นต้นสิ่งสิ่งพวกนี้คือเรื่องใหม่ๆที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทย
ครับ ครับ คุณโชคครับที่บอกว่าเตรียมรับมือแล้วเนี่ยในทางกายภาพเนี่ยหมายถึงรอบๆหรือว่าข้างในของกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยเนี่ยทำอะไรบ้าง
เออคือคือจริงๆแล้วผมยอมรับว่ามันทำอะไรไม่ได้มากในเชิงกายภาพเพราะที่ตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเรามาอยู่เป็นเจ้าแรกเลยมั้งสมัยที่คุณพ่อซื้อที่ตรงนี้ย้ายบ้านมาอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
แถวนี้ที่นาหมดแล้วก็จะมีแค่พวกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบ ยี่สิบปีนี้เองเพราะฉะนั้นที่ของเราเนี่ยจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราอาจจะถมต่ำกว่าของคนอื่นเพราะสมัยก่อนมันมัน
อือฮึครับ ผมนี่ก็ถือว่าสูงแล้ว
สมัยก่อนสูงแล้วนะฮะ
อ่าฮะผมผมนี่ถือว่าสูงกว่าคนอื่นแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะยังต่ำกว่าของคนอื่นมันก็เลยเป็นจุดบอดซึ่งก็ยากในการที่จะป้องกันเพราะฉะนั้นในมาตรการในเชิงกายภาพมันทำได้ดีที่สุดก็คือสังเกตว่าจุดไหนน้ำมันน่าจะเข้าทะลักเข้าเข้าได้ก็เสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำแพงกระสอบทรายอะไรก็ตามแต่ปีนี้เนี่ยมันมีวิกฤตตรงที่ว่าน้ำมันเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นน้ำมันผุดขึ้นจากท่อ
ครับ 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 อือฮึ ครับ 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 ครับ
จนเราไม่สามารถจะต้านมันได้
อื
แล้วก็ ที่ข้างๆเราเนี่ยมันก็ยังมีแปลงซึ่งน่าจะเป็นที่นาผืนสุดท้ายบนถนนวิภาวดีซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นแก้มลิงไปเพราะว่ามันมันมันอุ้มน้ำ
ครับ ครับ
และในท้ายที่สุดพอน้ำก็พัง
ครับ
พังน้ำมันก็ทะลักเข้ามาอันนี้อันนี้คงอันนี้ถือว่าเป็นวิกฤตใหญ่สุด
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วมกราเริ่มฟื้นแล้วกรกฎาปีหน้าถ้าเกิดมีน้ำมาเยอะอีกที่นี่ที่นี่จะทำยังไงเพราะว่าเตรียมเตรียมมาเป็นปีแล้วเป็น
เออ แต่ผมว่าแต่ผมว่าก็น่าจะดีขึ้น
ครับ
น่าจะดีขึ้นเพราะว่าพูดง่ายๆ supply ต่างๆที่ต้องจัดเพราะเราไม่เคยเจออย่างนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะรู้แล้วว่าต้องเตรียมปั๊มน้ำไว้สักกี่ตัว
ครับ ครับ
รถยนต์ทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องไปเก็บที่ไหนหนุนโฟมยังไงอะไรพวกนี้ปีหน้าการเสียหายก็น่าจะน้อยกว่าปีนี้เพราะปีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าป้องกันดีเท่าไหนผมก็ไม่คิดว่าใครประเมินผมไม่เคยเห็นใครสักคนเดียวที่ประเมิน
อ่า ต้องออกไปอ่าฮะครับ ครับ ครับ ฮะ อ่าฮะว่าแบบนี้
ประเมิน ว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนประเมินต่ำหมด
ครับ
นะฮะนิคมอุตสาหกรรมก็ก็เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีหน้าทุกคนเนี่ยของเราเนี่ยถ้าเสียหายก็อาจจะไม่น่าถึงขนาดนี้
ครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าปีหน้าเราเสียหายเราเป็นอย่างนี้อีกผมว่าประเทศไทยมีปัญหา
ครับ อืมฮึ
เพราะก็ดูสิฮะว่าไอ้ที่เราเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยวิภาวดีทั้งเส้น
ครับ
ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมมัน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 จะไม่ใช่เราที่เดียวอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหากับโครงสร้างของเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ ในมุมมองของคุณโชคที่เป็นนักธุรกิจบริหารกิจการใหญ่โตนะคิดว่าทำอย่างไรเราถึงจะไม่เจอหรือว่าเจอแล้วได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
คือเราต้องมีประสบการณ์คือคืออันนี้ขออนุญาตใช้หลักการฟาร์มโชคชัยเรานิดหนึ่งเราแบ่งคนออกเป็นสามประเภท
ครับ ครับ
มันจะมีคนที่เราเรียกว่าคนมีความรู้คือคนที่พูดอะไรหรือแสดงความคิดเห็นอะไรจากประสบการณ์
ครับ
คือเขาเคยลงมือทำ
อือฮะ
และมันก็จะมีคนที่ช่างคิด
ครับ
คนช่างคิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นสไตล์นักวิชาการคือไม่ค่อยกล้าลงมือทำ
ครับ
แต่มีสมการอยู่ในหัวตลอด
ครับครับ
นะฮะ คนสองกลุ่มนี้โอเคอนุโลมได้แต่กลุ่มสุดท้ายที่เรากลัวที่สุดคือกลุ่มคนที่เราเรียกว่า
ฮะ ฮะ
คิดว่ารู้
อืม
คือชอบคิดว่าตัวเองรู้ว่าจะต้องทำนู่นทำนี่แต่ตัวเองจริงๆเดาเอา
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจทำนู่นทำนี่แล้วก็เกิดความผิดพลาดเราหวังว่าในภาครัฐเราเนี่ยไม่มีคนกลุ่มนี้
ครับ ครับหวังว่าไม่มี
หวังว่าไม่มีเพราะ
นั่นหวังว่าไม่ถึงเหตุการณ์ในอนาคตนั่นหมายความว่าในขณะนี้คุณโชคกำลังบอกว่าขณะนี้มีมีหรือไม่มี
เพราะ ไม่รู้ไม่ทราบแต่ว่าถ้ามีอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันก็จะเกิดอย่างที่บอกเนี่ยคนที่คิดว่ารู้เนี่ยกับคนที่คิดว่ารู้เนี่ยเจอกันก็ต่างคนต่างไม่ฟังกัน
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เงินก็ใช้ถูกไหมฮะทรัพยากรก็ใช้แต่ไม่มีใครรู้จริงในท้ายที่สุดมันก็คนละทิศคนละทางไม่เกิดการบูรณาการในการ
ครับฮะ ครับ ครับ ครับ
ในการป้องกัน
ฮะคุณคุณโชคเป็นเป็นกรรมการผู้จัดการคุณโชคทำยังไงกับคนเหล่านี้
ความเสียหายก็จะเกิดขึ้น ที่เมื่อกี้ผมที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
คนที่ว่านี้คนที่คิดว่า ครับ อ่า จะองค์กรไหนก็ตามถ้ามีคนอย่างที่คุณโชคว่าแบบนี้คุณโชคทำยังไงกับเขา
คนที่คิดว่ารู้ใช่ไหมฮะ
คนที่คิดว่ารู้กับคนที่คิดว่ารู้แล้วก็มาคุยกันแล้วก็
ก็
ทำแล้วเงินก็ใช้งบประมาณก็ใช้
ประเด็นก็คือก็เราพยายามมีให้น้อยที่สุด
พยายามมีคนเหล่านี้ให้น้อยที่สุด
ให้น้อยที่สุด
นะฮะด้วยวิธีการใดก็ตาม
ถ้าเรา ก็มันไม่ยากนะฮะที่แป๊บเดียวคุณก็รู้แล้วว่าคน type ไหนแต่เราพยายามจะมีคนส่วนใหญ่คนของเราไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยที่
ฮะ ฮะ ครับ
เราพยายามคัดสรรคนที่เป็นคนที่เราเรียกว่าเป็นคนมีความรู้รู้ในศาสตร์ของเขานะอย่าอย่ามองว่าคนมีความรู้เนี่ยจะต้องใส่สูทผูกไทนั่งบนโต๊ะ
ครับอ่า ครับ
บนออฟฟิศไม่ใช่
อืมฮะฮะ
ความว่ารู้เนี่ยคือรู้บนประสบการณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาแก้ไขอะไรมันจะได้แก้ด้วยประสบการณ์
ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ปีนี้ที่เกิดขึ้นกับวิกฤตการณ์ในประเทศเราเนี่ยผมคิดว่า หลายๆคนยังพออนุโลมได้เพราะประเทศไทยไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อ่าครับยังพอเข้าใจได้ในจุดนั้นคุณโชคบอกว่าครับ
ยังพอเข้าใจแต่ปีหน้าไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะถือว่าปีนี้เรามีประสบการณ์แล้ว
ครับ
ถ้าปีหน้าคุณยังมาแบบคนที่ช่างคิดเฉยๆคือมีสมการในหัวไปเรื่อยมีหลักการแต่ว่าไม่ได้พูดมาจากมุมของการเป็นนักปฏิบัติ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าคนจะฟังคนกลุ่มนี้น้อยลง
อืม
และไอ้พวกที่คิดว่ารู้ทั้งหลาย
ครับ
ไม่ทราบว่าท่านผู้นั้นเป็นใครเนี่ยนะ ก็จะถูกผมว่าสังคมจะต้องประณามอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืม
เพราะว่าการเสียหายนี่มันไม่ได้เสียหายน้อยๆนะฮะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ไม่เชื่อนะแต่ประนามถึงขั้นถึงขั้นประนาม
ผมผมคิดว่านะผมคิดว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่า รัฐบาลต่อไปเนี่ยก็เหนื่อยนะผมผมมองว่าเหนื่อยเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเมื่อทุกอย่างแล้วเสร็จเนี่ยทุกอย่างกลับสู่ปกติเนี่ยเรายังมีรัฐบาลยังมีเรื่องประชานิยมที่ที่ที่สัญญากับสังคมเอาไว้
อืม ครับ
แล้วยังมีการลงทุนอภิมหาโปรเจกต์ในเรื่องของการวาง
ครับ
infrastructure ประเทศไทยใหม่
ครับ
ป้องกันไอ้อุทกภัยทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทุกคนคาดหวัง
ฮะอืม
แต่ว่า มันต้องใช้คนมีประสบการณ์และมีความรู้จริงๆไม่ใช่เพียงคิดว่ารู้
อืม ครับ
มีเงินใช้ก็ใช้
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิด วิกฤตทางด้านความศรัทธา
ครับ
ต่อ ระบบการปกครอง
อืม
และต่อไปผมคิดว่าเมื่อคนไม่ศรัทธาต่ออะไรไอ้การจลาจลความโกลาหลอย่างที่วันนี้ก็เป็นข่าวจุดนี้ก็
ครับ นะฮะ
คนนู้นก็อยากทำไอ้นู่นคนนี้ก็ทะเลาะกันเพราะไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น
ทะเลาะกันครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ ก็ตั้งกฎเกณฑ์ของเราขึ้นมาเพราะไม่เชื่อว่าใครจะช่วยเขาได้
ครับ อืม ครับคุณโชคเตรียมการรับมือไปถึงขั้นที่คุณโชคประเมินมาสักครู่นะครับถ้ามันเกิดวุ่นวายขนาดนั้น
เราไม่ คงคงผมว่าถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ยประเทศมันก็อยู่ลำบากแต่ผมเคยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีสองเรื่องที่ถ้าเกิดขึ้นเราจะไม่รู้จะทำยังไง
ฮะ
นั่นคือเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างที่เราเป็นอยู่วันนี้แล้วเราก็เห็นแล้วว่าเราไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะทำกับมันยังไงนะมันเป็นการแก้ปัญหา
ธรรมชาติครับอย่างที่เราเจออยู่ครับ ครับ ครับ ครับ
day to day วันต่อวันอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการก่อการร้าย
อ่าฮะ อ๋อถ้ามีปัญหาถ้ามีสองเรื่องนี้ยุ่ง
ผมคิดว่าเรื่องนี้สองเรื่องนี้เนี่ย กรุงเทพไม่เคยคิดว่าจะดีลกับมันยังไงอันนี้คือเหตุผลที่ผมคิดว่าถ้าเราจะลงทุนด้วยเงินอภิมหาศาลเนี่ยในกรุงเทพผมมองว่าสำหรับผมในธุรกิจผมเป็นความเสี่ยงสูง
ครับ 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 ครับ
ถึงเลือกที่จะอยู่ที่อื่นดีกว่า
คุณโชคครับทั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทั้งหน่วยงานต่างๆในขณะนี้ประเมินว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เราเผชิญอยู่ณขณะนี้กำลังจะดีขึ้นคุณโชคเห็นสัญญาณอย่างนั้นไหม
ก็ ก็มันก็ต้องดีขึ้นนะฮะมันมันเป็นไปได้ไงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอยกระทงแล้วน้ำมันจะขึ้นอีกเหรอมันไม่ใช่อันนี้คือธรรมชาติ
ที่นี่น้ำลดไหม
มันก็คงลดแต่แต่ว่ามันอาจจะลดไม่เร็วเท่า จุดที่อยู่ติดคลองใช่ไหมจุดที่อยู่ติดคลองนี่ก็ต้องถือว่าเป็นที่ลุ่มสุดน้ำมันก็ถ่ายเทก่อน
ครับ ครับ
ของเราอาจจะลดช้าหน่อยแต่อันนี้มันช่วยไม่ได้อันนี้คืออันนี้มันเป็นสัจธรรมของของของสถานที่อ่ะผมคิดว่าอันนี้เราโทษใครไม่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ ครับครับ
ผมผมอย่างที่ผมบอกไงว่ากว่าเศรษฐกิจเราจะกลับมาสานต่อเหมือนก่อนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า
ครับ
อีกหลายเดือนอ่ะ
ครับคุณโชคคิดว่าหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำเราผมหมายถึงเราทั้งประเทศเลยเนี่ยมันคืออะไร
ไม่ทราบครับอันนี้ผมว่าคงต้องมันมุมของผม
มุมของคุณโชค
ถ้า ถ้ามุมของผมมันก็เป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องจิตสำนึกสามัญสำนึกอะที่เราต้อง ต้องอย่างที่ผมบอกอะว่าอะถ้า
ครับ
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อือฮึ
ถ้าคุณรับอาสามาบริหารประเทศคุณก็ต้องไปเอาจริงเอาจังรู้ให้จริงเกี่ยวกับเรื่อง
อือฮึ
ประเมินให้ถูกเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยว่ามันมากกว่าที่เราประเมิน
ครับ อือฮึ
มันมากกว่าที่เราเคยเจอมันมีโอกาส
ครับ
และปีนี้ ปีหน้าอาจจะเจอหนักกว่าปีนี้
ครับ
คืออย่าประเมินต่ำงั้นก็จะต้องทำทำจากหาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์จะเป็นคนนอกประเทศหรืออะไรก็ตามหน้าที่ของภาครัฐและก็ของของรัฐบาลแล้วก็ทางราชการก็ต้องทำไปเอกชนอย่าประเมินสถานการณ์ต่ำเตรียมตัวให้ดี
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
เอาไอ้ risk พวกนี้เข้ามา calculate ในการทำธุรกิจ
ครับ ที่ผ่านมามันก็มีสัญญาณหลายเรื่องนะครับเรื่องของสภาวะอากาศที่วิปริตแปรปรวนอันเนื่องมาจากโลกร้อนที่พูดกันนะครับแล้วก็ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอีกหลายประเทศมีนักวิชาการพูดมีหลายคนที่พูดถึงเรื่องนี้ แต่คุณโชคนอกเหนือจากสองเหตุผลที่ว่านี้แล้วเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยหรือว่าอาจจะมุ่งไปเรื่องประชานิยมมากคุณโชคมองเห็นเหตุผลอื่นไหมครับที่ คนที่ดูแลประเทศเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้
ผมว่าเขาสนใจแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราอย่างที่บอกเราเราเป็นประเทศที่มีภาครัฐที่ผมมีความรู้สึกว่ามัน มัน มันมีความอ่อนแอในตัวมันมันอยู่บนพื้นฐานเราเราทุกคนรู้อยู่เราก็มาจากการเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วก็ไป
อือฮึ ครับ ครับ
ไปแล้วก็กลับมามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม อันนี้หมายถึงทุกชุดที่ผ่านมาเลย
อ่ามันไม่ได้เป็นรัฐบาลที่เราเอ่อที่มีเวลาในการ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของประเทศ
ครับ
นะเพราะโครงสร้างของประเทศรัฐบาลจะทำได้คือต่อเมื่อรัฐบาลมีเสถียรภาพและมีคนมีความรู้มีประสบการณ์
ครับคุณโชคในเรื่องนี้มากเลยคนที่มีความรู้มีประสบการณ์
นะครับมีเวลาเออ นะฮะมันมันต้องมีไม่ใช่ว่าเพราะคุณเลือกตั้งเข้ามาได้แล้วคุณจะไปอยู่ได้ทุกกระทรวง
อืม
ถูกไหมฮะคือคือวันนี้หลักการเมืองเรามันมันเป็นอย่างนี้ไง
ครับ ครับ
พอถ้าคุณเลือกตั้งเข้ามาได้คุณจะไปคุณมีความชอบธรรมที่จะไปอยู่ไหนก็ได้ทันทีเราคิดว่าท่านผู้นั้นมีความรู้อันนี้มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยว
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันไม่เกี่ยวในความหมายของผมความรู้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเรา define ว่าต้องเคยปฏิบัติลงมือจริงเอาประสบการณ์มาร้อยเรียงเป็นเรื่องที่เราจะสานต่อ
ครับ อ่าฮะ เคยปฏิบัติ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ครับหรือไม่ก็เป็นนักคิดอ่าหรือไม่ก็เป็นนักคิดคิดอ่าฮะ
นี้คือความรู้อ่าหรือไม่เป็นนักคิดนักคิดก็ยังดีเพราะไม่ได้ทำให้ใครเสียหายเพราะไม่ลงมือทำแต่อย่าเป็นคนที่คิดว่ารู้
ครับ เสียหายฮะ ครับอ่าฮะคิด อ๋อ
เห็นไหม
อ่าฮะ
ผมผมกลัวตรงนี้ที่สุด
ครับ
นะพอคุณได้อำนาจมาแล้วคุณรู้มันทุกเรื่องทำด้วย
ครับ ครับ
ของงบด้วย
ครับ
แล้วพอมันไม่ถูกเรื่องถูกราวเสียงบประมาณเสียโอกาสเสียเวลาเห็นไหมฮะ
อืม ครับ อืม
อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราพูดไปก็
ฮะ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะคุณโชคว่าเปลี่ยนได้ไหม
อันนี้อันนี้ก็ต้องถามสัง ไม่ไม่ทราบ ไม่ทราบไม่ทราบจริงๆผมเป็นคนถ้าผมไม่รู้ผมก็ไม่พูดดีกว่าผมไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นคนประเภทที่คิดว่ารู้รู้มันทุกเรื่อง
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะที่คิดว่ารู้อ่าฮะแต่ก็อย่างนั้นก็เห็นแล้วว่าว่าที่มาของของปัญหานั้นเป็นอย่างไรนะฮะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคุณโชคบูลกุลสะท้อนหลายเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าที่นี่นะครับกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยจะน้ำท่วมสูงมีการเตรียมการกันล่วงหน้าเป็นปีแล้วยังหนักหนาสาหัสขนาดนี้นะครับมุมมองของคุณโชคนั้นน่าสนใจนะครับแล้วก็คอยดูว่าจะจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตสิ่งที่คุณโชคไม่อยากจะเจอนะครับคนที่คนที่อะไรนะฮะคนที่ไม่รู้แต่ทำเป็นรู้เนี่ยนะฮะ
คนที่คิดว่ารู้
คนที่คิดว่ารู้นะแต่ทำเป็นรู้เนี่ยฮะจะจะยังจะยังมามีบทบาทอะไรหรือไม่นะฮะก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับ